ตู้นวดนาน หนอนพิษตายแล้ว สู้ไปเต้า มันไม่ขยับแล้ว ช่วยช่วยเวินเทาได้แล้ว หยุนอิง ถ้าได้ผลต่อไปก็ไม่ต้องกลัวหนอนพิษอีกต่อไปแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยนะ พรุ่งนี้พวกเราออกนอกวังไปจวนผู้พิพากษากัน ดูว่าจะช่วยใช้เวินเทาได้ไหม ได้ได้ ฟ้าเริ่มมืดทางเดินในวังหลวง ข้าเหลือน้ำค้าง ดอกไม้แค่ขวดเดียวแล้ว พรุ่งนี้หลังจากเอาไปช่วยใช้เวินเทาแล้วค่อยไปซื้อเอาใหม่ในตลาดก็แล้วกัน สู้จิว เจ้าช่วยข้าหาดูเดี๋ยวนี้เลย เจ้าดูสิ ตอนนี้ขายหมดแล้ว น้ำค้างดอกไม้ขายหมด ก็ได้ก็ได้ ดูท่าคงต้องคิดสูตรเองซะแล้วล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้น ณ จวนผู้พิพากษา เขาฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว สำเร็จได้ผลจริงๆด้วย ลุกขึ้นนั่ง พวกเจ้ามาอยู่ในห้องนอนข้าทำไมกัน จึกจึก จึก ทุกท่าน ลูกชายข้า รีบเข้ามา ลูกข้าฟื้นแล้ว น้ำตาไหล ท่านพ่อ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอบพระคุณพวกท่านอย่างมาก ใต้เท้าใช่ รีบลุกขึ้นเถอะ คุณชายใช่ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว นี่ถือเป็นการค้นพบครั้งใหญ่สำหรับพวกข้าด้วยเช่นกัน รีบไปเตรียมอาหารชั้นดีมาต้อนรับใต้เท้าทุกท่าน นำสุราที่ข้าฝังไว้เมื่อไม่กี่ปีมาด้วย วันนี้พวกเราไม่เมาไม่เลิกลา ไม่เป็นไร พวกเรายังมีเรื่องที่จะต้องไปทำ พวกข้าจะมาดูอาการของลูกชายท่านเรื่อยๆนะ เพื่อไม่เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น พระอาทิตย์ตกดินณเชียนหยุนซวน คุณหนูใช้ไอ้น้ำ สุราแล้วก็ใบสะระแหน่ จะสามารถทำน้ำค้างดอกไม้ที่ท่านต้องการได้จริงเหรอ อืม ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าจะต้องทำให้สำเร็จ ข้าเชื่อว่าคุณหนูต้องทำได้แน่นอน อืม เช้าวันรุ่งขึ้น สู้จิว สู้จิว เจ้ารีบดมดูซิว่าใช่กลิ่นนี้หรือเปล่า ดมดม เยี่ยมมาก เจ้าของเล่นนี่ทำให้เจ้าทำมันออกมาได้ดีจริงๆ เอ๊ะ ข้านี่ยอดจริงๆ ต่อไปไม่ต้องกลัวหนอนพิษอีกแล้วล่ะ กลางคืนณจวนอ๋องกงฉิน นายท่านได้ปล่อยคนออกไปแล้วขอรับ ดี ยิ่งเอิกกระเริกยิ่งมีผลดีแก่เรา ครับ ให้คนจับตาดูทางหยุนอิ่งเอาไว้ ช่วงนี้อย่าให้นางไปมาหาสู่กับซวนอยู่ หาวิธีจับพวกเขาแยกออกจากกัน สั่งคนของเราเตรียมตัวให้พร้อม คืนนี้ตามข้าเข้าวังหลวง ข้าน้อยรับทราบ นายท่านทางด้านองค์ชายห้า เขาก็ควรโตได้แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ก็ต้องมีวันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นณตำหนักจิงซี กินคนอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้พบศพคนถูกทำร้าย พบรอยถูกคนกัดจากนั้นก็เสียสติ และก็เที่ยวกัดคนไปทั่ว ดูเหมือนจะประสบภัยกันทั้งหมู่บ้าน องค์รัชทายาทรีบส่งทหารไปดูเถอะพะยะค่ะ ถูลู่ รีบเตรียมกำลังทหารไปช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมข้าพะยะค่ะ เหตุใดไม่ให้องค์ชายห้ากับองค์ชายหกไปเฝ้าล่ะพะยะค่ะ พวกเขาสองคนไม่ถนัดรับมือกับโจรป่า ตอนนี้คนของสร้างเซียนเย่ไม่มีการเคลื่อนไหว ข้ากับถูลู่จะนำทหารองครักษ์ไปดูลาดเลาก่อน เจ้าอยู่ที่นี่หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นให้รีบจุดพลุและส่งสัญญาณทันที ข้าน้อยรับทราบ หลี่กงกง รบกวนท่านไปตามองค์ชายห้ากับองค์ชายหกมาที่นี่ ในวังจะไร้ผู้เฝ้าระวังไม่ได้ ข้าน้อยรับทราบ ข้าน้อยจะให้คนไปตามมาเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ จึกจึก ส่วนอยู่ กระหึดกระหอบใจ อิงเอ๋อเจ้ามีอะไรเหรอ หันกลับมา พวกข้าพบว่าหนอนพิษพวกนั้นกลัวน้ำหอม ตอนนี้ใช่เวินเทาได้รับการรักษาแล้วและกำลังพักฟื้นตัวอยู่ ข้ากับหยวนหยวนอดหลับอดนอนกลั่นน้ำหอมออกมาได้ชุดหนึ่ง คาดว่าวันข้างหน้าจะช่วยเจ้ารับมือกับซีซาได้ อิงเอ๋อเจ้าช่วยข้าได้มากจริงๆ ขอบใจเจ้ามากนะ อะ กอดไว้ ชีซาลงมือแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม ตอนนี้นอกเมืองพบศพที่เกิดจากหนอนพิษ ข้าต้องออกไปตรวจสอบ เจ้าอยู่ในวังจะต้องระวังตัวเองให้มากๆรู้ไหม อืม ข้าจะกลับไปเอาน้ำค้างดอกไม้มาให้เจ้า กลางคืนณตำหนักจรุงจิต ชิง เข้าไป ตำหนักจิงซี จุบ องค์ชายกง องค์ชายกงก่อกบฏแล้วพะยะค่ะ เจ้าว่าอะไรนะ จะพูดมาอีกทีสิ ฮะ กระหม่อมกำลังจะไปเติมถ่านให้ฝ่าบาท ใครจะไปรู้ว่ายังไม่ทันได้เข้าประตูตำหนัก ก็เห็นองค์ชายกงพาคนเข้าไปสังหารทหารเวรยามพะยะค่ะ จากนั้นก็เข้าไปในตำหนักจรุงจิต ดังนั้นเจ้าจึงเดาว่าองค์ชายกงก่อกบฏอย่างนั้นเหรอ กระหม่อมรู้จักทหารองครักษ์ข้างกายองค์ชายกงดี เป็นเขาที่สังหารทหารเวรเฝ้าประตูตำหนักจรุงจิต กระหม่อมเห็นกับตาพะยะค่ะ องค์ชายทั้งสอง ลูกศิษย์คนนี้ไม่ใช่ที่จะพูดอะไรเหลวไหล เกรงว่าสถานการณ์ในขณะนี้จะเข้าช่วงคับขันซะแล้ว กระหม่อมเห็นว่าเราควรที่จะแยกย้ายกันหาที่ปลอดภัยซ่อนตัว เหลวไหลที่สุด เสด็จอาจะทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรกันล่ะ พวกเจ้าอย่ามาใส่ร้ายเสด็จอาของข้านะ ข้าจะไปดูให้เห็นกับตาว่ามันเป็นอย่างที่เจ้าพูดหรือไม่ เดินออกไป กระโดดลงมา ช้าก่อน องค์ชายห้า จะจริงหรือเท็จ ข้าไปดูก็รู้เอง เจ้านั่นเอง เจ้ากล้าแอบฟังพวกข้าพูดอย่างนั้นเหรอ ผู้พิทักษ์อยู่ทุกหนทุกแห่ง กระหม่อมทำเพื่อความปลอดภัยขององค์ชายทั้งสอง โปรดอภัยให้กระหม่อมด้วย จากไป เหลวไหลสิ้นดี ข้าว่าจะต้องมีคนจงใจโยนความผิดให้กับเสด็จอาแน่ๆ ยามค่ำคืนณตำหนักจรุงจิต เปิดออก หากเสด็จพี่เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกๆท่านละก็รีบมอบตราประทับออกมาเดี๋ยวนี้ ประทับลายมือลงบนนี้ซะ แล้วข้ารับรองว่าจะไม่ทำร้ายพวกเขาแม้แต่ปลายเล็บ เอ๊ะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ส่วนเอ๋อ เจ้าคนชั้นต่ำและยังอาย หลอกใช้ความไว้วางใจของพวกข้ามาก่อกบฏ บีบบังคับให้เสด็จพ่อสละราชสมบัติ เขาเป็นพี่ชายแท้ของเจ้านะ พี่ชายแท้ๆอย่างนั้นเหรอ บังคับให้กดลงไป <laughs> ตอนนั้นเป็นเสด็จพ่อที่แสนดีของเจ้าที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมแย่งชิงตำแหน่งฮ่องเต้ไปจากข้า มาวันนี้ข้าแค่มาเอาของของข้าคืน หันกลับ เจ้ามันคน เจ้ามันเลว ต่ำช้า แย่แล้ว ข้าจะต้องรีบรายงานนายท่านด่วน รีบมอบตราประทับออกมา ลูกสาวท่านจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว เสด็จพ่อ ท่านจะให้คนต่ำช้าเช่นนี้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ไม่ได้นะเพคะมิเช่นนั้นแล้วคนที่ลำบากก็คือราษฎร
ชิง จ่อคอ เสด็จพี่ตราประทับอยู่ที่ไหน หากท่านไม่พูดอย่าหาว่าข้าลงมือโหดเหี้ยมก็แล้วกัน
อะ เสด็จพ่ออย่านะเพคะ อะ เสด็จพ่ออย่าบอกนะเพคะ
ซาบซึ้งใจอย่างมาก เจ้าปล่อยส่วนเอ๋อนะ ตราประทับ อยู่ที่ตำหนักชีเชียง ยามค่ำคืนณตำหนักจรุงจิต ไป พวกเราไปตำหนักชีเชียงกัน
เสด็จพ่อ
อย่าลองนะส่วนเอ๋อ ในตำหนักมีทางลับที่ทะลุออกไปนอกตำหนักได้ เจ้าจงไปหาท่านน้าถงเจีย ป้ายคำสั่งทหารที่แท้จริงอยู่ในมือเขาให้เขารีบมานำกำลังมาช่วย ด้านนอกตำหนัก ไป ไปตามหาว่าองค์ชายห้ากับองค์ชายหกอยู่ที่ไหน แล้วยังจะมีเจ้าแก่หลี่ฉวนนั่นด้วย มีเจ้าแก่นี้อยู่ด้วยจะช่วยให้ข้าขึ้นครองราชย์ได้ไวขึ้น ข้าน้อยจะส่งคนออกตามหาเดี๋ยวนี้ขอรับ อีกอย่างดำเนินการให้เงียบที่สุดอย่าให้เรื่องนี้ไปถึงตำหนักเชียนหยุนซวนเป็นอันขาด ขอรับ เชียนหยุนซวน
คุณหนู เมื่อครู่ข้าน้อยไปรับของที่สำนักราชวังมารู้สึกว่าตอนนี้ทุกตำหนักมีเวรยามเฝ้าเพิ่มขึ้นหลายชั้นมากรู้สึกเหมือนมีเรื่องแปลกๆขึ้นนะ สายตาตื่นตระหนก มีเวรยามเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอ แย่แล้วล่ะ หรือว่าจิงหานจงใจล่อให้ซนอยู่ออกนอกเมืองแล้วอาศัยจังหวะนี้เข้ายึดราชบัลลังก์ รีบไปดูที่ตำหนักจรุงจิตกันเร็วเข้า
ยามค่ำคืนณตำหนักชีเชียง ไม่พบขอรับนายท่าน ตาแก่นี่กล้าตบตาข้า ดูท่าข้าคงจะใจดีมีเมตตากับมันเกินไป ประตูทางเข้าตำหนักจรุงจิต ไม่ได้รับอนุญาตจากฝ่าบาทใครก็เข้าไปไม่ได้เด็ดขาด ขวาง
พวกเจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร กล้าขวางข้างั้นเหรอ ข้าจะเข้าไปทำความเคารพฝ่าบาท
ท่านอ๋อง พวกเจ้าถอยออกไป เดินเข้ามา
ที่แท้พวกเขาก็เป็นคนของท่านนี่เอง
แล้วจะทำไมล่ะ
ฝ่าบาทกับส่วนเอ๋อล่ะ ทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมให้ข้าเข้าไปในตำหนักท่านทำอะไรกับพวกเขาอย่างนั้นเหรอ
ข้าพาเจ้าเข้าไปเอง ตำหนักจรุงจิต
ฝ่าบาททรงกระอักเลือดเช่นนี้ทำไมไม่เรียกหมอหลวงล่ะ ท่านทนเห็นเขาตายไปต่อหน้าต่อตาได้อย่างนั้นน่ะเหรอแล้วส่วนเอ๋อล่ะนั่งอยู่ที่ไหน
องค์หญิงเจ็ดถูกขังอยู่ในห้องโถงด้านข้าง แล้วก็สำหรับเขาที่ช่วงชิงทุกอย่างไปจากข้า ข้าแค่มาเอาของของข้าคืนมันผิดนักหรือ
ข้าแค่คิดไม่ถึงว่าท่านจะลงมือโหดเหี้ยมเช่นนี้กับพี่น้อง ต่อให้พวกท่านจะมีบุญคุณความแค้นต่อกัน แต่คนอื่นเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ใช่เหรอ แต่ท่านกลับหลอกใช้พวกเขาไม่เพียงแต่จะจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต แต่มีวิธีการยังจะต่ำช้าอีกด้วย
ข้าต่ำช้าอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องห่วงเรื่องภาพลักษณ์อีกต่อไป สภาพเขาตอนนี้ก็เหมือนคนตายทั้งเป็น หากข้าลงมือฆ่าเขาซะก่อนก็ถือว่าเป็นการทำความดี
ท่านจะทำอะไรนะ่ะ
พรึบ ยกขึ้น ในใจเจ้า ข้าเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ใช่เหรอ เอาชีวิตเขาเป็นสิ่งที่ข้าปรารถนา
ปล่อยฝ่าบาทลงนะ ท่านอย่าให้ข้าต้องเกลียดท่านไปมากกว่านี้อีกเลย
พยายามขัดขวาง <coughs> กระอักเลือด
เอ๊ะ ไม่ หมอหลวง รีบตามหมอหลวงมาเร็วเข้า ตามเย่อิงมา
เป็นยังไงบ้าง ส่ายหัว ยืนหยัดถึงตอนนี้ถือว่าสุดความสามารถของเขาแล้ว รู้แล้วนะ เจ้าออกไปได้ อืม หยุน จะปลอบใจ
อย่าเข้ามานะ ตอนนี้ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้า ข้าต้องการพบส่วนเอ๋อ ฝ่าบาทสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ส่วนส่วนถูกคุมขัง ส่วนอยู่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ข้าจะต้องทำให้แน่ใจก่อนว่าตอนนี้พวกเขาปลอดภัยดี
เจ้าไปตามหาส่วนส่วนเองเถอะ พวกเขาจะไม่ขวางเจ้า สงสาร หลังจากที่หยุนอิ่งจากไป นายท่าน เมื่อครู่ใต้เท้าอานเจียรายงานมาว่าตอนนี้ทหารยามของทุกตำหนักได้เปลี่ยนเป็นคนของเราเรียบร้อยแล้วขอรับ เดินเข้ามา อืม ดีมาก ตอนนี้เราจะต้องรีบหาตราประทับให้เจอโดยไวที่สุด อดีตฮ่องเต้ทรงสวรรคตไปแล้ว เกรงว่าที่อยู่ของตราประทับจะมีเพียงหลี่ฉวนเท่านั้นที่รู้ เมื่อครู่ข้าน้อยได้ยินมาว่าพวกเขาอยู่กับองค์ชายห้าและองค์ชายหก ที่ตำหนักจิงซีขอรับ ไปกันเถอะ แววตาเย็นชา ยามค่ำคืนณตำหนักจิงซี เป็นไปไม่ได้ เสด็จอาไม่ทำเรื่องเช่นนั้นแน่ เอออเสียงต่อสู้ หลี่กงกง องค์ชายกงกำลังตามหาตราประทับ เจ้ารู้ว่าตราประทับอยู่ที่ไหนใช่หรือไม่ เออข้าน้อย ข้าน้อยก็ไม่ทราบ องค์ชายห้ากับองค์ชายหก ทรงพาหลี่กงกงหนีออกไปทางลับใต้ดินก่อน ที่นี่มีสร้างเซียนเย่อยู่ ข้าไม่ไป ข้าไม่เชื่อว่าเป็นเสด็จอา ถ้าจะไปพวกเจ้าก็ไปเองสิ ตอนนี้ในวังได้เปลี่ยนไปแล้ว จะต้องมีคนนำเรื่องไปรายงานพี่สี่ วิชาตัวเบาของเจ้ายอดเยี่ยม เจ้าพาเขาออกไปก่อน ก่อนที่นายท่านจะออกจากนอกวัง ได้สั่งให้ข้าน้อยปกป้องน้องๆให้ดี ท่านเอาป้ายนี้ไปที่หอชิงฮุย แล้วจะมีคนพาท่านไปพบนายท่านเอง ขมวดคิ้ว ได้ พวกเจ้าดูแลตัวเองด้วย จากไป จึกจึกก้าวเข้าไป เสด็จอา องค์ชายห้า ทีนี้ท่านเชื่อแล้วสินะ เสด็จอา ท่านรีบบอกพวกเขาไปสิ ว่านี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ท่านไม่ได้มีใจคิดกบฏ <laughs> เฟิงเอ๋อ เจ้าอย่าได้ไร้เดียงสาไปหน่อยเลย ข้าไม่เคยพูดว่าข้าไม่สนใจอำนาจของฮ่องเต้มาก่อน เป็นเจ้าที่เข้าใจผิดเองมาโดยตลอด ยืนบื้ออยู่ทำไม ยังไม่รีบจับตัวพวกมันอีก สายตาดุดัน ขอรับ หัวหน้าทหารองครักษ์หลี่หลูหลิน ทำไม ทำไมท่านต้องหลอกข้าด้วย คนอย่างท่านไม่คู่ควรกับตำแหน่งฮ่องเต้ช่างน่าอับอาย ชุบ ชิง ยื่นมือออกไป อ๋อ ถูกโจมตี องค์ชายหกกับหลี่กงกงอยู่ที่ไหน ไม่รู้ เจ้าอย่าหวังว่าจะได้รู้เลย เอาตัวไปแล้วให้คนเฝ้าไว้อย่างเข้มงวด เยียนอู่ส่งคนออกไปตามหาส่วนหยางกับหลี่ชวน ส่วนชีซาค้นตำหนักจิงซีให้ละเอียดทุกซอกทุกมุม ขอรับนายท่าน ยามค่ำคืนณห้องโถงตำหนักจรุงใจ
พระชายา องค์หญิงรู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องมาเลยสั่งเฟยช่วย ไว้ว่าให้นำเรื่องนี้ไปบอกกับท่าน องค์หญิงกำชับให้ท่านช่วยดูแลฝ่าบาทแทนองค์หญิงด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงนาง ตอนนี้นอกวังปลอดภัยกว่าในวังมาก องค์หญิงจะต้องปลอดภัยแน่นอนเพคะ อย่าได้กลัวไป ถ้ามีคนถามถึงองค์หญิง ให้บอกว่านางป่วยนอนพักอยู่บนเตียง ต้องหาวิธีหลอกพวกเขาให้ได้ ต้องการอะไรก็ให้มาหาข้า เพคะ เอ๊ะ ถ้าซนอยู่กลับมา จะต้องเข้าแผนของจิงหานแน่ๆ ต้องหาวิธีส่งข่าวให้เขารู้ ยังจะคนอื่นๆในวัง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนกลางวันหน้าหมู่บ้านชานเมือง อ๋อ กระโจน หยุดก่อน หาวิธีควบคุมพวกเขาไว้ก็พอ คนพวกนี้เป็นชาวบ้านบริสุทธิ์ ขวางไว้ ร้อนรน แล้วเราจะควบคุมอย่างไรหรือพะยะค่ะ พิว เอ๊ะ พันไว้ ไปหาผ้ามามากๆ และพันพวกเขาเอาไว้แบบนี้ จากนั้นก็ขังไว้ในห้องที่ปิดมิดชิด หวังว่าน้ำค้างดอกไม้ของอิงเอ๋อจะช่วยชาวบ้านพวกนี้ได้นะ เฮ้ หลังจากปิดมิดชิดแล้ว ค่อยโยนเจ้าสิ่งนี้เข้าไป เจ้านี้จะระเหยไวมาก หากเจอเข้ากับลมจะใช้ไม่ได้ผล รับมา ข้าน้อยเข้าใจแล้วขอรับ เปิดกระเบื้องออก ทิ้งลงไป หลังจากนั้นหนึ่งก้านธูป สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในท่าน ด้านในเงียบไปแล้ว ดูท่าน่าจะได้ผลนะขอรับ ยังไม่รู้สถานการณ์ด้านใน อย่าเพิ่งวางใจ เรารอดูอีกสักพักหนึ่ง ยามรุ่งเช้านอกเมือง ส่วนส่วน ใต้เท้าพบอะไรผิดปกติงั้นเหรอ เปล่า พวกเจ้าไปรวมตัวกับองค์รัชทายาทก่อน เดี๋ยวข้าจะตามไปทีหลัง องค์หญิงส่วนส่วน
ท่านพี่หลงฉีเหรอ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงได้มาอยู่นอกเมืองได้
องค์ชายกงวางแผนก่อกบฏมานานแล้ว บีบบังคับให้เสด็จพ่อมอบตราประทับ เสด็จพ่อมีรับสั่งให้ข้าไปหาแม่ทัพถงเจียที่เขาอู่ไถเพื่อขอกำลังช่วยเหลือ
มิน่าล่ะ ถึงได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นที่นอกเมือง ที่แท้ก็เป็นการล่อเสือออกจากถ้ำ ทางด้านองค์รัชทายาทน่าจะรู้เรื่องแล้ว เจ้ามาถึงที่นี่ได้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เหลือข้าจะไปส่งเจ้าเอง อุ้มขึ้นมา อะ
เสด็จพ่อรอลูกก่อนนะ ลูกใกล้ถึงแล้วเพคะ